ชื่อน้องปี้นะครับ น้องปี้โทษทีครับ ไม่ใช่น้องปีนะคะน้องปี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ มาอัปเดตคิวงานระเบียบวาทะศิลป์กันค่ะ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบวาทะศิลป์วันนี้ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ที่หมอชิตสองนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้ก็หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะ ย้ายจากสนามดอนหัวล่อนะคะ มาข้างเพนไก่หุบค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์กับการเปิดตัวสองหนุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ พร้อมแขกรับเชิญน้องเชอรี่ปิยพรค่ะ ฝนตก เอฟ ซี แฟนคลับก็ไม่มีใครหนีนะคะ ศิลปินก็ไม่ศิลปินสู้ฝน แฟนคลับก็สู้ฝนนะคะ เมื่อคืนน้องเชอรี่ปิยพรก็มาทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังคงให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ร้องเพลงตามน้องเชอรี่กันอย่างสนุกสนานนะคะ สำหรับน้องเชอรี่ปิยพรที่มาเป็นแขกรับเชิญของระเบียบวาทะศิลป์เมื่อคืนค่ะ น้องก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
น่ารัก
งานนี้ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ก็มีน้องใหม่มาถึงสองคนเลยค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มหวานเหมือนกันเลยนะคะ
สะอ่อนแม่นุ่มน้ำนี่
คนแรกนะคะก็จะเป็นน้องฤทธิ์นะคะที่ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
วันนี้ก็เปิดตัวเป็นทางการเนาะกับวงระเบียบวาทะศิลป์คนที่สองนะคะ มามืดไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะ ไม่ได้ข่าวมาก่อนเลย น้องปี้หรือน้องตี้ น้องบี้ เอ๊ะ ชื่ออะไรกันแน่ฟังไม่ชัดนะคะ ทุกคนฟังครูมินิแล้วก็ช่วยเม้นตอบด้วยนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรกันแน่ และคนเก่าทุกคนนะคะ ก็ยังคงความน่ารักเหมือนเดิมทุกคนเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะ ทุกคนในวงระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของทุกคนนะคะ แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจค่ะ
ว้ายสองคนเลย
และถ้าใครอยากรับชมคลิป
รักเขา
นี้เต็มๆนะคะก็สามารถไปชมได้นะคะที่เพจ
โอ้ใจว่าดี ตายแล้ว ตายแล้ว
อาร์ บี เอ ซี Big Show นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเข้าไปแล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ
น้องโตลินนะครับ
เพราะว่าครูมินินะคะ ไลฟ์สดทุกคืนนะคะ ขอขอบคุณคลิปไลฟ์สดจาก อาร์ บี เอ ซี Big Show ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแสสตอรี่ด้วยนะคะ
รักเขา พรุ่งนี้เราจะมาหาเธอใหม่
จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจ ที่ว่า พระเอกคำแคนนัทพงศ์มอบความสุขให้พี่น้องในช่วงนี้ครับ รักพักหลังสงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีน พักทุกเทศกาล
ไอ้ตาหมู
หลังสงกรานต์น้องก็ลืมสัญญาหลังเมษาหัวใจเราเริ่มมัวหน้ามนจริงไม่รู้ เห็นเขารวยไม่ไปต่อยต้องจำเพราะไอ้มันต่ำน้องอยู่เหมือนเพื่อนจอนพอเมาบักตาต้นเดิมจำไม่อยู่นาแม่ใบกินข้าวปากทางคอนก็ต้อยแมงแขงแง่มาแดงอยู่ว่าดอนน้องเอาไปก่อนก็เป็นตัวบ่ลืมกันเล่นบักมาหลังโกกน้ำตายามกลางวันเลยหดน้ำเอวบาง
อย่ายิ้มแบบนี้นะ
กับพี่ยาจะยศทางหากพูดไม่สั่งยังช่วยน้อง ดังน้ำ
มาจริง จะไปฟ้องเต้าว่าครู ไม่เก็บอาการเลย อย่าทำร้ายครู พรุ่งนี้เล่นเล่นอีกครับผม พรุ่งนี้เล่นที่หมอชิตนะครับผมหนึ่งทุ่มตรงนะฮะ เริ่มเต้ยนะครับผม